สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mystic Zodiac Whisper หรือกระซิบจากดวงดาว วันนี้เราจะมาพูดถึงคำทำนายของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมครับ เดือนกันยายน 2568 เป็นเดือนที่ดาวจันทร์ ดาวประจำราศีกรกฎ มีอิทธิพลสูง ทำให้คุณอ่อนไหวเป็นพิเศษ ทั้งในเรื่องงาน งานเงิน และความสัมพันธ์ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์และการจัดสมดุลชีวิตของคุณเลยครับ การเงิน การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ถือว่าเริ่มมีความมั่นคงขึ้น คุณมีโอกาสได้เก็บเงินหรือสะสมทรัพย์ แต่ก็ยังมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว บ้าน รถ หรือการช่วยเหลือคนใกล้ชิดอยู่มากครับ สำหรับบางคนอาจได้เงินจากทรัพย์สินเก่า มรดก หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ถือว่าเป็นเดือนที่เงินไม่ได้ขาด แต่ก็ไม่ได้เหลือมากนัก เพราะค่าใช้จ่ายหนักไปที่คนรอบตัวครับ งานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เต็มไปด้วยแรงกดดัน ดาวเสาร์ส่งผลให้คุณต้องทำงานภายใต้ความคาดหวังสูงจากเจ้านายหรือครอบครัว คุณอาจรู้สึกเหนื่อยที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่ถ้าคุณอดทนและทำด้วยความตั้งใจ ผลงานจะเป็นที่ยอมรับ สำหรับคนที่ทำงานส่วนตัว งานที่เกี่ยวกับบริการ อาหาร บ้าน หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว จะมีโอกาสไปได้ดี แต่ก็ต้องวางแผนชัดเจน เพราะมีเกณฑ์เจอปัญหาจุกจิกครับ เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรพึ่งพาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วนให้มากขึ้น การทำงานคนเดียวอาจเหนื่อยเกินไปครับ สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ต้องระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายและการพักผ่อน เช่น อาการบวมน้ำ ปวดเมื่อย หรือการนอนไม่เต็มอิ่ม บางคนอาจมีอาการเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะ หรือระบบเลือดลมไม่สมดุล ควรดื่มน้ำมากๆ และจัดเวลานอนให้เพียงพอ หากรู้สึกเครียด ควรหากิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง ทำอาหาร หรืออยู่ใกล้น้ำ เช่น เดินเล่นริมทะเล สระน้ำ จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นครับ ความรัก ความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ต้องการความเข้าใจมากกว่าคำพูด คนโสด มีเกณฑ์เจอคนถูกใจจากการทำงานหรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์จะเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนครับ คนมีคู่ ความรักอาจเจอความอ่อนไหว บางครั้งคุณรู้สึกว่าคู่รักไม่เข้าใจ แต่จริงๆ แล้วเป็นเพราะอารมณ์ของคุณเอง หากเปิดใจพูดคุยและลดการเก็บเรื่องเล็กๆ ไว้ในใจ ความรักจะมั่นคงขึ้นครับ เดือนนี้เหมาะกับการทำกิจกรรมร่วมกันในบ้านหรือครอบครัว เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ที่อบอุ่นครับ สรุปแล้ว เดือนกันยายน 2568 สำหรับชาวราศีกรกฎ เป็นเดือนที่เงินเริ่มมั่นคง แต่มีรายจ่ายครอบครัว งานกดดันแต่หากอดทนจะสำเร็จ สุขภาพต้องดูแลเรื่องการพักผ่อน และความรักต้องการความเข้าใจที่มากขึ้นครับ และนี่คือคำทำนายจาก Mystic Zodiac Whisper หรือกระซิบจากดวงดาว ถ้าเพื่อนๆชาวราศีกรกฎชอบคำทำนาย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ